เมยนางทาเขา
ติดกระบอกนี่ติดเยอะไหมอ่ะ มันเยอะไหมเรา
นี่นิดเดียวนิดเดียว
ปลูกแล้วเบิดแปะ10 ต้นของผู้นี่ ย่าในสองต้นไปครับ
10 ต้น
เออไปนั่นตัวหน้าตัวหลัง
ของแท้ มื้อเช้านี่นะไปเบิ่งเห็ดเฟืองนะ
อ๋อ ของแท้บ่
ของแท้เลย
ที่ไหน
นั่นแหละ อยู่หั่นแหละ
ออกแล้วบ่
ออกแล้ว
เห็ดเพาะบ่
เห็ดเฟือง
เห็ดละโงก
เห็ดเฟือง
เห็ดเฟือง เห็ดเฟือง เห็ดฟางอันนี้
โอ้ย เห็ดเฟือง เห็ดเฟือง บ่รู้จักเห็ดเฟือง
หูขนาดนะเพิ่นนี่ก็เนาะ ตึงขนาดเห็ดเฟือง เห็ดเฟืองอยู่เลย
เห็ดละโงก เห็ดละโงก
มันติดลูกนี่ นี่มันติดนี่
บ่ติดบ่
ติดอยู่มันไปรับ
ถ้าสั่นอย่ากินอีกน้ำชาค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้
บ่ให้กินอีกแล้ว
เห็ดเฟือง
เห็ดเฟือง ค่อยว่านะ
เห็ดเฟืองอยู่
เห็ดฟาง แม่นบ่
ใหม่ๆ ค่อยก็ไม่เข้าใจ ตอนนี้ค่อยเข้าใจแล้ว เห็ดเฟือง
บอกว่าเห็ดฟาง เห็ดฟางก็จบ เห็ดเฟือง
เห็ดเฟือง
เฟือง เห็ดเฟืองก็ยังบ่เห็ด
เห็ดละโงกบ่ เห็ดเพาะบ่
บ่ เห็ดเพาะบ่อยู่
ออกหลายบ่
ก็กำลัง
เริ่มออก มันกำลังเริ่มออก
เว้าว่าเขมรเนี่ยเว้าทีละบ่รู้เรื่อง
พวกกับเขมร
พอพวกมาปุ๊บเขมรไม่มี
คุยกับเขมรเนี่ยคุยไม่รู้เรื่อง
คุยนำเพื่อคุยนำผู้ไทย จะก็คุยไม่รู้เรื่อง
บรรยายเต้ บรรยายเต้น่ะ แปลว่าอะไร บรรยายเต้
เออ จักไปเลยแล้ว
ไหนเบิ้งเบิ้ง ออกหลายบ่ในภาพเลย
ภาพสิเหลือไปเบิ่งเอา อย่าว่าภาพถ่าย ค่อยมีได้ป้าไทยบ้านพูด ป้าไทยบ้านพูด ป้าไทยบ้านถ่าย ถ่าย
ถ่ายแวบๆ ก็
ถ่ายแวบๆ
อยู่ฝั่งทางเจ้าหรือฝั่งทางค่อย
ฝั่งทางค่อย
เราไปลากกันที่
มีหลายบ่ ออกเยอะเลยบ่
ไม่ได้เยอะ มากำลังเนี่ยซ้ำนี้ล่ะ ซ้ำนี้ล่ะ
โอ้ย คอยดูนะ มันออกมา
แท้บ่
แม่นแท้ ของแท้สองดอก ซ้ำนี่ เห็ดเฟืองแม่นแท้
สองดอกก็จะไปอู้หูอาหากันเหรอเนาะ
เอากะอันนั้นเนาะ มันกำลังเป็น <laughs> มันเป็นล่าปู มันเป็นล่าไปหมดเลยนะ
เป็นลาแบบกำลังจับเป็น
กำลังจับนะ เป็นลาไปเลยนะ เนี่ยเฮอบักมืดนะ มาเอ็ดเต้านะ มาเฮาแล้ว เฮาตอนแรกนะ เฮาละพาได้โหด แล้วก็ปกไว้
นึกว่ามันออกแล้วได้แกงไงหนึ่งพุ่นน่ะ
เห็ด สองดอกกับ มื้ออื่นมันก็หลายกว่าหั้น
ถ้าหดน้ำใส่
เดี๋ยวมันต่อน้ำเฮอปุ๊กแล้วมันก็มีลูกมานี่
ปัญญาอาชีเอ้ย
แล้วไม่ได้เฮอมันกินแล้วน้ำซานี่มื้อแลง
ออกสองดอก
หมดเวลาแล้ว
ออกสองดอก
สองดอก
แบบว่ามันออกแบบ
มันเป็นล่าน่ะนะปุ๊
เห็ดฟางเลย
มันเป็นล่านะ
ที่แบบออกเยอะๆ ตอนเห็ด
มื้อนั้นน่ะที่ข่อยไปถ่ายนะ ที่เห็นนะ เขาก็
เออ เห็ดเพนเลยวะ อันนั้นนะเขาว่าเห็ดเพนเลยวะ เห็ดอะไรนะเขาบอกนะ
ไอ้นี่เขาเรียกเห็ดถั่ว
เห็ดถั่วก็ว่ากินได้ว่ะปุ๊
เออ เออ เห็ดถั่ว เห็ดถั่ว เขาคอมเมนต์อยู่
เขาว่ากินได้ว่าซั่น ถ้ามันก็แข็งๆ เนาะ เฮาบ่มีกล้ากิน เฮาไม่เคยกิน มันเอามาเป็นคือเห็ดบานคำนะ ก็เลยมีกล้า แต่เคยเมาเห็ดบานคำนี่ฮะ อยู่แอกแอก
เคยไปทางเห็ดเลย
เห็ดบานคำกับที่ป้าใส่อันแกงอยู่หั่นเลยเด้ ป้าคำใส่แกงกับแม่ดาแล้วเราเบื่อเห็ดเรานอนแรกๆ อยู่นั่นเลย
มดคอยดูอุ๊
มา มา มา
เอาตะกร้า
บ่ ไปปีนบ่บัดนี้
มาดาด้า
โอ้ย ขนาดนั้น
บ่ต้องมา มาแล้วเฮ็ดงานบ่ได้นั่น มันก็ขึ้นมันเจ๊งการน่ะ
มันไล่จะชื่อ
ผู้เขาขึ้นเป็นผู้เขานั่น อันนี้ก็บ่ต้องขึ้นมารถถังไงเนี่ย ไป มันสิล่มมันสิหักแล้ว โอ้ย ยากละ ไปสิหายคอยอีกละ
อ้าว ให้เขาเฮ็ดน้ำ เออ ให้เขาเฮ็ดน้ำ เอาซอยกัน
ขีดที่มันชนเลยเหล็กแปรเห็นปะ
ตรงไหน ตรงนี้
บ่ ข้างนอกเนี่ย มุมนี้ นี่ บ่ มุมชน เห็นบ่เหล็กแปรนั่น นั่นน่ะมันชนน่ะ มุมนี้ มุมในนี่ มุมในนี่ บ่ เหล็กแปรนั่นล่ะ แต่ว่ามุมในอะนะ มุมนอกอะนั่นน่ะ แม่น ขีดไปแล้วน่ะ บ่ ขีดใส่เพื่อสลา มันก็จะลงไปตัดน่ะ ครับผม
เออ
บอกแล้วขึ้นมา ขึ้นมา มันเก่งกา มันเฮ็ดงานบ่เป็นยังวะ โอ้ย อย่าลงมาข้าวดาบ
ไม่ คนเฮา
มาละ ท้ายมาละ มา ขีดลงทางหนึ่ง ไปทางหนึ่งเนาะ ไอ้เอ้ย
ประเทศไทยเลย
โอ้ย นี่ ตายแล้ว ได้ไปซ่อมโทรศัพท์อีละคอยนี่
เป็นอย่างอีก
มันโทรศัพท์ขวา
ให้ตัวเล็ก
จะให้ไอ้ตัวเล็กแหละ เอามาแม่เอาไปซ่อมพวกมันแหละ
อันนั้น นั่น นั่น นั่น
ซ่อมตัดให้มัน แล้วก็ไปอันนั้น ไปเอาตัวใหม่สิ
อ่ะ ลง
เดี๋ยวลูกค่อยมาก่อน
มันฮ้อน มันลงแล้ว
ค่อยเราได้ไปหาหมอวันที่ 29 ค่อยต้องได้มือก่อน ที่ 28
เมื่อกี้ลุงช่าง ติดไม้ฝาเชอร่าอยู่ตรงด้าน ประตูฝั่งทางห้องน้ำนะคะ ก็มาติดทางด้านหน้านะคะ ตรงแม่ธรณีนะคะ ก็คือ ติดตามจุดนะที่ยัง ไม่ ต่อยังไม่เสร็จนะก็จะมีตามรูต่างๆเนาะ ที่เราจะมาปะมาต่อ
จ้ะ จ้ะ ความคิดหนูนะ
มาปลูกมาเดาดู
ไปถึงนี่เลย
ว่า
เชิงชาย
ย่าชีแล้วปลูกมังคุดอะไรจักต้น
10 ต้นเลยค่อยไปเลยดูห้าไปอีกกระรอบ
ได้ต้นเดียวเชื่อนี่นะ
ย่าที่ปลูกต้นเดียวแม่นอีหลีนอกนั้นค่อยปลูกหมดย่ารดน้ำ
เออที่เหลือปะนวลปลูกเบิด
ป้านวลคนขุดหลุม
ที่เหลือปะนวลปลูกเบิด
ป้านวลคนขุดหลุม
นั่นละ
ปลาไทยราชปลูกค่อยเป็นไทยรถ
ค่อยเนี่ยคนปลูก
พวกเจ้าไหนแค่เอา
ย่าปลูกจริงสองต้น แล้วก็นอกนั้นย่ารดน้ำตามก้น
อัน ผู้ปลูกน่ะคือปะนวลน่ะล่ะ
ปะนวลขุดหลุม
นั่นละคนขุดหลุมน่ะคนปลูกนั่น
ค่อยรดน้ำป้าไทยบ้านปลูก
บ้านเป็นคนเอาลงหลุม
ฉันบอก
เออ
โซเล่โซโบ
เข้มผลงานแล้วมันจะของปลูกแล้วบ้านนี้นะ
ฟ้าโซล่า
นู่นแหละจนมันมีลูกเลยถึงจะเห็นผลงานถ้ามันไม่มีลูกไม่เห็นเลยผลงาน
ปะนวลมันห่านนั่นแหละ
ว่าจะลอง
ห่านน่ะจะไปกราบ
เพาะดูเนาะ ที่แบบว่าใส่ตะกร้า
กลัวห่านเออย่านห่านไปกราบมันละ
ที่ว่าเรา ใส่ตะกร้านะ ฟางเพาะใส่ตะกร้าตัวอย่างนะ
เออ
เห็นก็ทำมันทำง่ายแต่เราทำมันออกหรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูมันมีนี่ซื้อเชื้อเหมือนที่ป้าไง
เออซื้อๆแล้วก็ ฟางอะไรละโหดแล้วก็โกบไว้โกบไว้อ๋อ
เออลองทำคอนเทนต์
ไปไหนไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องโน้นเรื่องนี้ปลูกปีที่แล้วไม่เห็นสักดอก
เราคุมของเราจะเปลี่ยนเนาะ
เออ
เฮ้ยหมักข้าวโพดยังไงเลย
อ๋อทำไม่ได้เฮ็ดเกษตร บ้านค่อยนะปีนั้นนะพาเด็กไปเอาฟางแล้วก็ไปลงน้ำลงน้ำก็เอาขึ้นมา แล้วก็เอามาเย็บเย็บเย็บแล้วก็เสือกซื้อเนี่ยแล้วก็กบไว้ ตื่นมาก็หดน้ำแล้วก็กบไว้ ตื่นมาหดน้ำกบไว้มันก็อ้อ
อืม
เกษตรพาเอ็ดนะ
เอาฟางครั้งแรกก็ต้องเอาไปจุ่มน้ำเหมือนย่าพูดนั่นแหละให้มันอิ่มน้ำไปเลย
เออให้มันอิ่มน้ำเลยล่ะ
หมักไว้ก่อน
บ้านค่อยหวะ
ไม่ชุ่มเหมือนเราเอาไปแช่น้ำ
ตื่นมาก็รดน้ำแล้วกบไว้แล้วก็ คือว่าเก็บเห็ดฟางนะก้อนตะเงียนละอ้อเราเขาไม่ได้อันนี้เลย ห่อละบ่ ห่อละ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจย่าอชิกกกอกด้วยนะคะ สัก 5 นาทีนะคะ สวัสดีค่ะ